สวัสดีค่ะน้องแนทตี้ พระเครื่อง อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองร้อยเก้าสิบเก้ากันแล้วนะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะถ้าใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะ ของหนูมีแต่พระสวยๆนะคะพระบ้านๆนะท่านใดสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะ รายการที่หนึ่งนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้า เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะเหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะถ้าใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะ เหรียญสวยมากๆเลยนะคะสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สองนะ รายการที่สองนี้เป็นเหรียญโอภาสี โอภาสีนะคะ อืม ไม่ใช่โอภาสนะโอภาสีนะคะ ใช่บอนี่นะคะ อันนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะเหรียญนี้สามร้อยบาทนะถ้าใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะ ชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อ ฟัก นะคะวัดบ้านโป่งนะสองสี่หกหนึ่งนะคะราชบุรีนะคะเหรียญนี้ หนูเอาสามร้อยบาทนะถ้าใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะเหรียญสวยๆเลยนะคะสามร้อยบาทนะคะ หลวงพ่อฟัก พักหรือฟัก ฟักแน่ๆ สามร้อยบาทนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะ สวยมากๆเลยนะคะต่อไปนะเป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะวัดหนองโพนะ เหรียญนี้หนูเอาสามสามร้อยบาทนะคะ สวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านี้เป็น เหรียญหลวงพ่อนะคะ วัด วัดโพสีนะคะเหรียญหลวงพ่อวัดโพสีนะคะสองสี่หกแปดนะคะ นี่นะคะ พระอธิการลานะคะ หลวงพ่อลานะวัดโพสีสองสี่หกแปดนะคะท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทนะสนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะพร้อมเรียมนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามนะคะเอ้ยรายการที่หกนะคะไม่ใช่ที่สามเด้อลูกค้ารายการที่หกนะ โอ้แม่ค้านี่ยังใดเนี่ยได้หน้าลืมหลังซะละ รายการที่หกนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่หมุนนะคะเป็นเนื้อตะกั่วอุด อุดผงนะคะวัดบ้านจานนะนี่นะคะสวยๆเลยนะคะสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ ท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะ พระปิดตาหลวงปู่หมุนนะคะ วัดบ้านจาน วัดบ้านจานเนื้อตะกั่วอุดผงนะคะสามร้อยบาท ต่อไปนะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่ภูวัดท่าล่อนะคะ เอา เนี่ย พระปิดตาหลวงปู่ภูวัดท่าล่อนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะถ้าใครสนใจก็โทรมาปิดได้เลยนะ ชอบโทรมาปิดกับหนูได้นะคะคุณลูกค้าพระปิดตาหลวงปู่ ภูวัดท่าล่อนะคะนี่นะคะสวยๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่แปดนะ รายการที่แปดนี้เป็นเหรียญเกจิหล่อโบราณนะคะ เหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ เหรียญเกจิหล่อโบราณนะคะคุณลูกค้า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ท่านใดรู้นะคะ ชอบก็โทรมาปิดได้นะ เปิ้ลบอกว่าเป็นเกจิ เปิ้ลบอกเกจิบรายอ่ะหนูก็ไม่รู้หลวงพ่อเหมือนกันนะ อันนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคุณลูกค้าต่อไปนะคะเป็นรายการที่เก้านะ เอ้า รายการที่เก้านี้เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อเพชรนะคะพิจิตรนะ อ่าองค์นี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะเหรียญหลวงพ่อเพชร พิจิตรสามร้อยบาทนะคะสวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ นี่นะสวยมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อ เออ รูป รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ลงรักปิดทองนะองค์นี้ลงรักปิดทองเด้อคุณลูกค้ารูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ นี่นะ ท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะองค์นี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะคุณลูกค้าแต่องค์นี้มันลงรักปิดทองนะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะ สวยๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะ วิค่ะ รายการที่สิบเอ็ดนี้เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะ พระสมเด็จนี้สี่ร้อยบาทนะ ถ้าใดชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบ สองนะคะ รายการที่สิบสองนี้เป็นพระ หลวงพ่อธรรมจักรผงคุกลักนะคะ นี่นะ พระหลวงพ่อธรรมจักรนะคะ ผงคุกลักนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามนี้เป็นพระปิตาวัดสะพานสูงนะคะ องค์นี้ องค์นี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ คุณลูกค้าสามร้อยห้าสิบบาท ถ้าใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ สวยๆเลยนะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นี้เป็นพระสังกระจายนะคะ หลวงปู่เอี่ยมนะคะ หลวงปู่เอี่ยมนะ นี่นะคะ ลงรักปิดทองนะคะ อันนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะ ถ้าใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ นี่นะเห็นกันชัดมั้ยพระสังกระจายนะคะ หลวงปู่เอี่ยมลงแล้วปิดทองสามร้อยห้าสิบบาท ท่านใดสนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ อันนี้เป็นพระธาราวดียืนนะคะ องค์นี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้า โอ้ย <laughs> สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถ้าใดสนใจโทรมาปิดได้นะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบหกนะ ให้ดูทีละอันเนาะ อันนี้เป็นเครื่องรางเบาะหล่อโบราณนะคะ เครื่องรางหล่อโบราณ อันนี้เป็น เนื้อตะกั่วสนิมแดงนะคะ คุณลูกค้ามันคล้ายๆแหวนแต่มันหนักเด้อ หนักนะ และมีคู่กับแหวน เดี๋ยวก่อนนะ แหวนแก้วโป่ง แหวนแก้วโป่งขามนะคะ แต่บอกแหวนแก้วโป่งขามอ่ะ เออ เนี่ย มันเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้คู่กันสามร้อยบาทนะคะ ถ้าใดสนใจโทรมาปิดได้เลยนะ เครื่องรางโบราณเนื้อตะกั่วสนิมแดงกับแหวนแก้วโป่ง ขามนะคะ ตาบอกว่าโป่งขามเอีย สามร้อยบาทนะคะ ถ้าใดสนใจโทรมาปิดได้เลยนะ ชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ คุณลูกค้า สวยๆเลยนะ ของหนูมีแต่พระสวยๆนะคะ คุณลูกค้าถ้าใดสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ พระบ้านๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดอันนี้เป็นเครื่องรางโบราณทางเหนือนู่นนา อันคำ เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ อันเนี้ย อืม อันนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถ้านายชอบสนใจนะ โทรมาปิดได้นะคะ มันเป็นจะยังไงก็ไม่รู้นะคะนี่นะคะ อธิบายไม่ถูกนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ เครื่องรางโบราณหล่อโบราณ เครื่องรางโบราณหล่อโบราณทางเหนือนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ รายการสิบแปดนี้เป็นแหวนพิรอดนะคะคุณลูกค้า นี่นะแหวนพี่ แหวนพี่รอดหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนนะคะลงรักกับ อย่างนะลงรักกับชาติแดงนะคะมัน นี่นะคะคุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะ แหวนพี่รอดนะคะหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนนะอันนี้หนูเอาห้าร้อยบาทนะคะถ้าใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะเป็นอย่างนี้นะคะคุณลูกค้า อุ้ย ลงรักกับชาติแดงนะคะห้าร้อยบาทสวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเก้านะ รายการที่สิบเก้านี้เป็นพระกิ่งประธานพรนะคะเป็นหลวงพ่อเขียนนะคะ นี่นะพระกิ่งประธานพรหลวงพ่อเขียนอันนี้พร้อมเรียมนะคะสี่ร้อยบาทนะคะถ้าใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะ ชอบโทรมาปิดกับหนูได้นะคะคุณลูกค้าสวยๆเลยนะโอ้ย มันสะท้อนกับแสงไฟนะคะสี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการสุดท้ายนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบนี้เป็นพระขุนแผนตะกั่วสนิมแดงนะคะ กุบ้านกลางนะ สวยๆเลยนะคะสวยมากๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะองค์นี้หนูเอาห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาทเด้อคุณลูกค้าชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ สวยมากๆเลยนะคะ พระขุนแผนตะกั่วสนิมแดงกุบ้านกลางนะคะห้าร้อยบาท สุดท้ายนี้นะ ของ อี พี ที่สองร้อยเก้าสิบ เก้านี้นะคะน้องแนทตี้พระเครื่องนะคะก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะถ้าใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะของหนูมีแต่ผ้าสวยๆนะคะผ้าบ้านๆนะ ท่านใดสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงเนาะคุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ